อ่ะเกมกับแมนยูนะฮะคู่นี้ก็จะเตะกันในคืนวันเสาร์เช้ามืดวันอาทิตย์ที่สามธันวาคมนี้เวลาฟังให้ดีๆตีสามครับเตะตีสามฟังไม่ผิดนะโอ้โหเตะดึกเลยนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันถ่ายทอดสดทางช่อง ทู Premier League Football หนึ่งกับสองนะครับถ้านับเฉพาะการเจอในลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเราไม่แพ้แมนยูเลยนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ ชนะ สองศูนย์ ในเกมที่เซนต์เจมส์พาร์คแล้วก็เพิ่งมาเจอกันในคาราบาวครับเมื่อซีซั่นนี้ก็เพิ่งจะเจอกันไม่นานนี่เองเราก็สามารถบุกชนะได้ถึงโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ นะครับก็ทำให้เราเนี่ยมีลุ้นชนะแมนยูติดต่อกันในลีกเนี่ยนับตั้งแต่เดือนตุลา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะเพราะว่าเราชนะในเกมลีกนัดล่าสุดที่เซนต์เจมส์พาร์คมาเมื่อช่วงต้นปีนะครับแล้วก็ลุ้นชนะแมนยูสามนัดติดต่อกันรวมทุกรายการหนล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับเดือนมกราปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เพราะตอนนี้เราชนะสองนัดรวดก็คือเกมที่ชนะในลีก สองศูนย์ แล้วก็ต่อเนื่องมาในเกมคาราบาวที่เราชนะ สามศูนย์ นะครับเจอกันสามนัดหลังสุดเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันเราไม่แพ้แมนยูเลยนะจากที่แพ้หกจากเจ็ดเกมก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ลุ้นเก็บคลีนชีทกับแมนยูได้สามนัดติดต่อกันในลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด โอ้โหร้อย กี่เท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหกปีนะครับที่ ไม่เคยเก็บคลีนชีทกับแมนยูถึงสามนัดติดในลีกเพราะตอนนี้เราเก็บคลีนชีทมาสองนัดติดจากฤดูกาลที่แล้วเกมไปกลับนะครับ ห้าเกมหลังสุดที่เราชนะแมนยูในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นการชนะแบบ เก็บคลีนชีทได้ก็คือชนะแบบไม่เสียประตูคือท่านนับตั้งแต่วันที่ทีมชนะ สี่สาม เมื่อปี สองพันหนึ่ง ถ้าใครจำกันได้คือเกมที่รอยคีนจะเอาเรื่องป๋านะครับที่รอยคีนโดนใบแดงในวันนั้นน่ะหลังจากนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลไม่ชนะแมนยูเลยในสามสิบเกมหากเสียประตูให้กับแมนยูอย่างน้อยหนึ่งลูกขึ้นไปนะครับก็คือเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปถึงยี่สิบห้าถ้าเสียประตูให้กับแมนยูหลังจากนั้นนะครับ จากที่ชนะเกมเดียวจากสิบสามนัดในบ้านกับแมนยูในระหว่างเดือนเมษายนสองพันสามถึงมกราคมสองพันสิบหก หกเกมหลังสุดในบ้านที่เราเจอแมนยูนี่ชนะได้ถึงสามนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองก็คือมากกว่าในช่วงแกประหว่างสิบสามปีก่อนหน้านั้นอีกนะฮะก็คือนับตั้งแต่ในช่วงประมาณเจ็ดปีหลังสุดนะครับก็ถือว่ามีสถิติที่ดีขึ้นในการเจอกับแมนยูไนเต็ดส่วนผู้ตัดสินในเกมนี้คือร็อบโจนส์นะครับเอ่อร็อบโจนส์เพิ่งตัดสินคู่นี้ไปเลยในเกมคาราบาวนี่แหละที่เราบุกชนะ สามศูนย์ นะครับกับนิวคาสเซิลก็ตัดสินไปแล้วสองเกมอีกเกมก็คือเกมที่เราแพ้ซิตี้ในลีก ศูนย์หนึ่ง นะครับกับแมนยูก็เพิ่งจะตัดสินนัดนี้แหละก็คือนัดที่แพ้เรา ศูนย์สาม นะฮะหนล่าสุดที่ตัดสินแมนยูคือเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเกมที่ชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง ก็เพิ่งจะตัดสิน แมนยูในพรีเมียร์ลีกอ่ะท่านนั้นนี้ก็คือเพิ่งจะเป็นเกมที่สี่เท่านั้นเองสามนัดก่อนหน้านี้แมนยูไม่แพ้เลยนะฮะในลีกที่ร็อบโจนส์ตัดสินนะครับ อ่ะมาดูแมนยูก่อนกันแล้วกันนะครับแมนยูก็รั้งอันดับที่หกของตารางเป็นทีมที่ยังไม่เสมอใครเลยนะครับในซีซั่นนี้จากผลงานชนะแปดแล้วก็แพ้ห้ามียี่สิบสี่คะแนนมากกว่าเราหนึ่งแต้มนะครับล่าสุดเขาเพิ่งจะ ชนะเกมลีกกับเอเวอร์ตันไป สามศูนย์ แล้วก็กลางสัปดาห์ก็เสมอกับกาลาตาสลายไป สามสาม จากที่นำ สามหนึ่ง นะฮะรั้งไม่อยู่ เกมชนะเอเวอร์ตันเนี่ยถือว่าเป็นนัดแรกในลีกซีซั่นนี้ที่พวกเขาชนะคู่แข่งด้วยผลต่างเกินหนึ่งประตูนะเพราะว่าเจ็ดเกมก่อนหน้านี้ที่แมนยูชนะเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นการชนะได้ผลต่างหนึ่งลูกหมดเลยนะฮะเป็นอะไรที่ประหลาดมากเหมือนกันนะฮะกับแมนยูในยุคนี้แต่ว่าถ้าดูจากผลงานผลการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นนี่กลายเป็นว่าหกเกมหลังสุดในลีกเนี่ย แมนยูชนะถึงห้าเลยนะครับก็มีหลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้านับเฉพาะผลงานเกมเยือนก็ชนะมาแล้วสี่นัดติดต่อกันและเป็นการเก็บคลีนชีทได้ถึงสามนัดด้วยนะครับจากที่ สิบสองเกมเยือนแรกในปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยแมนยูชนะแค่สามเกมเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่า มีพัฒนาการที่ดีขึ้นในการเล่นเกมเยือนช่วงหลังถ้านับเฉพาะในลีกนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าถ้านับต่อเนื่องไปตั้งแต่ฤดูกาลก่อนเนี่ยกลายเป็นว่าแมนยูเล่นมายี่สิบเกมหลังสุดในลีกไม่มีจบเสมอเลยนะครับจากผลงานชนะสิบสามแล้วก็แพ้ไปเจ็ดก่อนหน้านี้ ช่วงที่แมนยูเคยไม่เสมอคู่แข่งติดต่อกันมากสุดในลีกเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่นู่นเลยนะปีหนึ่งแปดเก้าสามถึงเก้าสี่นะครับตอนนั้นไม่เสมอคู่แข่งติดกันคือยี่สิบเอ็ดเกมนะครับตอนนั้นชนะสี่แพ้สิบเจ็ดแต่มันก็เกิดขึ้นมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่มีผลงานได้ มีผลงานดีในยามที่เล่นเกมลีกเดือนธันวาคมนะเพราะว่าเล่นเกมลีกมายี่สิบสามเกมนัด ยี่สิบสามเกมหลังสุดในเดือนธันวาคมนี่แพ้เกมเดียวเองนะชนะสิบเจ็ดเสมอห้านะครับแล้วก็เป็นการไม่แพ้มาสิบห้านัดหลังสุดด้วยนะตั้งแต่ที่แพ้วัตฟอร์ดเมื่อปีสองพันสิบเก้านะครับ แล้วก็ถ้านับเฉพาะซีซั่นนี้เนี่ยแมนยูชนะทั้งสามเกมที่เตะในเวลาสองทุ่มนะเออก็อาจจะถูกโฉลกกับการเล่นในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็ถ้านับเลยไปจนถึงสิบสามเกมหลังสุดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผลล่าสุดที่แพ้ในช่วงเวลาสองทุ่มคือเกมที่แพ้ไบรตันเมื่อช่วงปลายซีซั่นก่อนจากที่โดนจุดโทษของอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นาทีเก้าสิบเก้านะครับแพ้แบบนาทีบาบบาบนะครับในขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดก็มีส่วนถึงแปดจากสิบเกมที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในการเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ ก็รวมทุกรายการยิงห้าจ่ายสามนะแล้วก็มีส่วนถึงสี่จากห้าเกมที่ออกสตาร์ทตัวจริง ในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับจากผลงานยิงสองแล้วก็จ่ายสองในขณะที่บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับจากที่เจอกับนิวคาสเซิลสามเกมแรกเนี่ยยิงสามจ่ายสองนะแต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นอีกห้าเกมเนี่ยไม่มีทั้งประตูและแอสซิสต์เลยนะครับหลังๆก็มีสะดุดไปพอสมควรเหมือนกัน อ่ะทีนี้มาดูฝั่งเราบ้างนะครับเราอยู่อันดับเจ็ดมียี่สิบสามคะแนนจากผลงานชนะเจ็ดเสมอสองแพ้สี่นะครับต่างจากแมนยูแค่แต้มเดียวนัดล่าสุดในลีกเราก็ชนะเชลซี สี่หนึ่ง แล้วก็ เสมอเปแอสเชแบบเจ็บแสบนะฮะโดนนาที เก้าสิบบวกแปด เป็น หนึ่งหนึ่ง จากที่แพ้มาสองเกมก่อนหน้านี้รวมทุกรายการก็คือแพ้ให้ดอร์ทมุนด์แล้วก็บอร์นมัธนะครับแต่ถ้านับเฉพาะผลงานในเกมลีกเนี่ยเก้านัดหลังเราแพ้แค่นัดเดียวนะชนะหกเสมอสองเก็บได้ยี่สิบแต้มนะครับ แล้วก็ถ้านับเฉพาะผลงานในบ้านเนี่ยก็ชนะมาแล้วห้านัดติดต่อกันเสียแค่ลูกเดียวนะครับยิงไปถึงสิบสองประตูก็ลุ้นชนะในบ้านหกนัดติดในลีกนับตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับในช่วงนั้นเราก็โอ้ตอนนั้นเราชนะ ติดติดกันหลายเกมเหมือนกันนะคือมันไม่ใช่ครั้งแรกอะที่เอ็ดดี้ทำทีมชนะในบ้านติดต่อกันได้ มากขนาดนี้นะครับตอนนั้นรู้สึกว่า โอ้ น่าจะมีน่าจะมี เจ็ดแปด เกมเลยมั้งที่ที่ชนะในบ้านน่ะเดี๋ยวขอเช็คให้แน่ใจก่อนลืม นัดที่ ชนะในบ้านติดกันก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเดือนเมษายนปีที่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน นะเออช่วงนั้นชนะหกนัดติดพอดีเออชนะหกนัดติดพอดีนะฮะจริงมันมีช่วงก่อนหน้านี้ที่ โอ้ชนะ เออนั่นแหละช่วงช่วงนี้ชนะเรือนนั้นชนะทุกรายการเออแต่ว่าชนะหกนัดติดได้อีกครั้งหนึ่งก็ถ้าทำได้จะเป็นครั้งที่สองใน ยู เอส ดี นะครับแต่ช่วงหลังเราอาจจะไม่ค่อยถูกโฉลกในการเล่นเกมลีกในบ้านในเดือนธันวาคมเท่าไหร่นะเออเกมลีกในบ้านเดือนธันวาคมนี่เราชนะแค่สี่จากสิบเก้าเกมลีกหลังสุดนะฮะเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปแปดแล้วก็ในสิบเก้าเกมนี้เนี่ยมีเกมที่ยิงไม่ได้ถึงเก้านัดคือเกือบครึ่งเลยนะครับแต่ว่าที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งคือเราเล่นกับทีมที่มีชื่อยูไนเต็ด ต่อท้ายเนี่ยสิบสองนัดหลังในลีกไม่แพ้เลยนะครับ ผลล่าสุดก็คือเป็นการแพ้ให้กับแมนยูไนเต็ดนี่แหละนะฮะแพ้ หนึ่งสี่ เมื่อกันยาสองพันยี่สิบเอ็ดก็น่าจะเกมที่ เปิดตัวโรนัลโดวันนั้นน่ะนะฮะแล้วเฟรดดี้วูดแมนก็โดนยำเละเทะเลยในเกมนั้น ถ้าดูผลงานส่วนตัวของแต่ละคนอ่ะก็จะมีอย่างเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยทำทีมไม่แพ้เกมในบ้านสามนัดหลังสุดกับแมนยูนะจากที่แพ้มาสามเกมก่อนหน้านี้ในสามเกมนี้คือสองเกมก็คุมกับนิวคาสเซิลอีกหนึ่งเกมคือย้อนกลับไปตั้งแต่คุมบอร์นมัธนะครับส่วนแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยโหช่วงหลังฟอร์มดีมากนะครับมีส่วนถึงหกประตูจากเจ็ดเกมลีกหลังสุดนะฮะยิงสี่แล้วก็ทำแอสซิสต์ไปอีกสองซึ่งเทียบเท่ากับ สี่สิบห้าเกมก่อนหน้านี้เลยนะที่ทำไปห้าประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในขณะที่โจวิลล็อกเนี่ยยิงแมนยูในสองเกมหลังสุดที่เจอกันจากที่ยิงไม่ได้ในหกเกมแรกแต่ว่า นัดนี้ไม่น่าลงได้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปอัปเดตความพร้อมคร่าวๆหน่อยกันละกันนะฮะ ที่ลงไม่ได้เลยอ่ะมีสเวนบอตแมน แมตต์ทาร์เก็ต คาลัมวิลสัน เอเลียตแอนเดอร์สัน ฮาวิบาน แดนเบิร์น เจคอบเมอร์ฟี่ คาบี้มันกิโย โจวิลล็อก และชอนลองซาฟ อันนี้คือตัวเจ็บบวกอีกหนึ่งคือซานโดโตนาลีที่ติดโทษแบนนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ตั้งหนึ่งทีมได้พอดิบพอดี ส่วนแมนยูเนี่ยหลักๆที่เจ็บตาม list ที่ขึ้นมาจะมีเมสันเมาส์ มีอามัดดิยาโล คริสเตียนเอริกเซน จอห์นนี่อีแวน ไตเรลมาลาเซีย ลิซานโดมาติเนส กาเซมิโล และบวกหนึ่งแบนคือเจดอนซันโชนะครับ คืออย่างที่ผมบอกนี่คือการเจอกันของสองทีมขวัญใจพยาบาลนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวเจ็บ ตามรายงานก่อนหน้านี้เจ็บกันสิบสี่คนน่ะมากที่สุดในลีกเท่ากันน่ะเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมั้งนะครับ แต่ตอนนี้ก็เหมือนเหมือนจะมีบางส่วนที่อ่ะก็มีทยอยทยอยกันกลับมาบ้างแต่ตัวที่เจ็บก็ถือว่ายังยังส่งผลกระทบต่อทีมมากพอสมควรอยู่นะครับ ก็มีอัปเดตอาการเจ็บของบางคนมาคร่าวๆเหมือนกันอ่ะอย่างสเวนเอ็ดดี้ก็อัปเดตบอกว่าตอนนี้ก็คือเหมือน เหมือนมีมีพัฒนาการที่ที่ดีขึ้นแล้วก็ต้องระมัดระวังอาการเจ็บที่หัวเข่าอยู่นะครับแต่ก็ค่อยๆค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับเรื่อยๆนะคือก็ยังไม่กล้า confirm ว่าบอตแมนจะกลับมาเมื่อไหร่แล้วแล้วก็ยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันอาจจะยังไม่ต้องผ่านะครับซึ่ง ก็หวังว่าจะไม่ต้องผ่าเพราะถ้าไม่ผ่าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาทันในปีนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีอัปเดตอาการของลองซากับโจวิลล็อกซึ่งเอ็ดดี้ก็บอกว่า ภาวนาว่าขอไม่ให้สองคนนี้เจ็บนานจนเกินไปแต่ก็ยังระบุเวลาที่ชัดเจนไม่ได้เหมือนกันว่าสองคนนี้จะกลับมาเมื่อไหร่นะครับก็คงจะประเมินกันอีกทีนึงเดี๋ยวคงจะได้อัปเดตกันก่อนเกมกลางสัปดาห์แหละเพราะว่าเดี๋ยวจบเกมเนี้ยกลางสัปดาห์มีเตะอีกนะฮะก็เดี๋ยวจะไปเล่นกับเอเวอร์ตันต่อและสุดสัปดาห์หน้าเตะต่ออีกนะครับเจอกับสเปอร์ต่อเลยฉะนั้นโปรแกรมตอนนี้มันก็จะค่อนข้างถี่พอสมควรเหมือนกันเพราะกลางสัปดาห์กับเอเวอร์ตันปุ๊บเล่นกับสเปอร์ต่อถัดไปเล่นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายกับมิลานต่อเลยนะโอ้โหตอนนี้คือโปรแกรมมันค่อนข้างค่อนข้างอัดมากตอนนี้ภาวนาว่าขอให้อย่ามีใครเจ็บเพิ่มไปอีกแล้วก็หวังว่าภายในภายในสัปดาห์เนี้ย สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่ที่กลับมาซึ่งถ้าจะลุ้นก็คงลุ้นวีล็อกกับลองซาฟเนี่ยแหละที่จะกลับมาในช่วงเวลานั้นหรืออาจจะลุ้นไปถึงฮาวิบานด้วยที่อาจจะมีลุ้นกลับมาเร็วกว่านั้นก็ได้แต่อาจจะยากหน่อยนะฮะแค่พูดเผื่อๆไว้เฉยๆเอ็ดดี้ก็ ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับบอกว่าถ้าพูดถึงเกมกับ พี เอส จี ก่อนนะครับเพราะนักข่าวก็คงถามถึงก็บอกว่าเกมนั้นก็ยังยังรู้สึกผิดหวังนะเพราะว่าพลาดผลการแข่งขันระดับประวัติศาสตร์ของซีซั่นนี้ไปเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับแต่ไงก็ต้อง move on ก้าวต่อไปแล้วก็โฟกัสไปที่เกมต่อไป character ของทีมถือว่าสำคัญเลยเพราะว่าไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ยมันก็จะไม่ได้ส่งกระทบส่งผลกระทบอะไรต่อทีมมากนะครับแต่ก็จะต้องใช้ความผิดหวังตรงนี้เป็นแรงกระตุ้นเพื่อผลงานของทีมในวันข้างหน้าด้วย แล้วก็ต้องการผ่านช่วงเวลาในเดือนนี้ไปให้ได้แล้วก็ต้องการที่จะทำผลงานให้ดีในเดือนนี้นะเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่านี่คือเดือนที่โปรแกรมถี่ยิบเลยนะครับแล้วก็ ขุมกำลังของทีมในตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดมากๆด้วยนะครับแต่เขายังเชื่อมั่นในทีมชุดนี้ว่ายังเป็นทีมที่ดีมากๆก็มีทีมที่ผสมผสานระหว่างผู้เล่นดาวรุ่งรวมไปถึงผู้เล่นตัวเก่ามากประสบการณ์และก็ยังเชื่อว่าทีมชุดนี้ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยยังดีพอที่จะสามารถเก็บผลการแข่งขันที่ดีในแต่ละเกมที่จะลงสนามได้นะครับพูดถึงแมนยูว่าถึงอย่างไรก็ไม่มีทางที่จะประมาทคุณภาพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยก็ชื่นชมว่าเป็นทีมที่มีเฮดโค้ชที่ดีทำผลงานในช่วงหลังได้ดีแล้วก็มีผู้เล่นดีๆอยู่ในทีมมากมายแต่อย่างไรก็ตามทีมต้องพยายามรักษาโมเมนตัมรักษา energy จากผลงานในเกมที่ผ่านมาให้ได้แล้วก็คิดว่ามันจะเป็นเกมที่ดีมากๆอีกเกมหนึ่งนะครับพูดถึงแมนยูไนเต็ดด้วยความที่ช่วงหลังผมก็โดนจับผ้าแมนยูบ่อยนะครับผ้าแมนยูมาสาม สามนัดติด แล้วมั้งตั้งแต่นัดชนะลูตันมานัดล่าสุดที่ชนะเอเวอร์ตันแล้วก็มากลางสัปดาห์ที่ชนะกาลาตาซารายเนี่ย ความน่ากลัวของแมนยูชุดนี้คืออยู่ที่จังหวะดักโต้ก็คือรอฉกฉวยความผิดพลาดของคู่ต่อสู้แล้วก็ใช้เกมสวนกลับในการเล่นงานซึ่งเอเวอร์ตันโดนลูกแบบนี้มานะครับจริงวันนั้นในเอเวอร์ตันหรือแม้แต่กาลาตาซารายเมื่อช่วง เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหเดินหน้าลุยใส่แมนยูหนักมากนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องชมว่าพวกเขาฉกฉวยความผิดพลาดหรือเปลี่ยนจังหวะเล่นเกมสวนกลับใส่คู่แข่งได้ดีนะครับซึ่งตรงนี้เราต้องเราต้องระมัดระวังเป็นเป็นพิเศษเลยนะครับโอเคว่าถึงฟอร์มการเล่นของแมนยูอาจทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับอาจจะยังไม่ไม่ได้เข้าที่เข้าทางมากนักแต่อย่างน้อยที่สุดคือพวกเขาก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการในในระยะหลังๆเหมือนกันฉะนั้นเกมเนี้ยอย่างที่เอ็ดดี้บอกคือเราประมาทไม่ได้รูปเกมยังเชื่อว่าเราจะมีโอกาสครองใส่เพราะว่าด้วยด้วยสไตล์ของแมนยูก็ต้องระวังลูกสวนกลับของเขานั่นแหละก็ แนวรับต้องมีสมาธิสูงมากไม่งั้นก็อาจจะมีโอกาสที่จะโดนแนวรุกของแมนยูลงโทษได้เหมือนกันนะครับ มาคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามหน่อยกันแล้วกันซึ่งจริงๆก็ไม่น่าจะเดาได้อะไรได้ยากนะครับ <laughs> เผลอๆก็น่าจะเป็นชุดเดียวกันกับนัดเปแอสเชนั่นแหละประตูเป็นนิกโป๊ปคู่เซนเตอร์เป็นแชร์จับคู่กับลาเซลนะครับแบ็กสองข้างก็เป็นดิฟาเมนโตกับทิปเปียสามมิดฟิลด์เป็นบูโน่โจลินตันและลูอิสไมลี่ส่วนตัวรุกอีซักยิเมน่าเป้าเล่นร่วมกับแอนโทนีกอร์ดอนและมิเกลอามิรอนฉะนั้นผังที่ออกมามันก็จะไม่แตกต่างอะไรจากเกมก่อนนะครับเต็มที่ ก็คงจะเป็นลูอิสฮอล อ่ะลูอิสฮอลอาจจะแทนใครคนใด คนหนึ่งซึ่งผมเดาว่า อาจจะเป็นดิฟาเมนโตหรืออาจจะเป็น ลูอิสไมลี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปลี่ยนผิด อ่านี่ต้องต้องแบบนี้ ยังเป็นหน้าโจวิล็อกอยู่เลยเออนี่ต้องเป็นแบบนี้คือถ้าออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ คือเต็มที่ผมยังคิดว่าฮออาจจะมีโอกาสได้ลงเกมนี้ไม่แทนรีฟาเมนโตก็อาจจะแทนไมลี่คือไม่แบ็กซ้ายก็ยืนกลางนะครับแต่ไงก็เดี๋ยวรอ เกมในวันพรุ่งนี้อีกทีนึงก็แล้วกันว่าเอ็ดดี้จะจัดทีมออกมาเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะแจ้งให้ทราบก็คือเกมนี้ผมพากนะครับ <laughs> ที่ได้พากนี่น่าจะเป็นเพราะว่าช่วงหลังพากแมนยูบ่อย <laughs> ก็เลยเหมือนอันนี้ส่งกันได้พากย์นิวคาสเซิลนี่เป็นการพากย์นิวคาสเซิลครั้งแรกในซีซั่นนี้ด้วยนะ เพราะว่า ผมพากย์นิวคาสเซิลล่าสุดคือเกมไอ้ Summer Series อ่ะเออ Summer Series สองเกมที่ที่ไปเล่นที่อเมริกา แล้วหลังจากนั้นเข้าฤดูกาลเนี่ยยังไม่ได้พากย์นิวคาสเซิลเลย จนเกมนี้แหละได้พากย์แล้วนะ ดีใจมาก <laughs> ที่ได้พากย์เพราะช่วงหลังเพราะช่วงหลังได้พากย์แมนยูบ่อย <laughs> เออมันก็เลยแบบ ดูดูแปลกๆหน่อยแต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะได้พากย์คู่ไหนผมก็ happy หมดนะครับ แต่เกมนี้ก็เดี๋ยวคงจะได้ตามตามดูเป็นเป็นพิเศษนะครับอ่ะเดี๋ยวก็รอลุ้นรอเชียร์กันเตะตีสามนะครับ อาจจะนอนเก็บแรงรอดูแล้วค่อยตื่นมาตื่นมารอชมก็ได้นะครับ หรือใครจะอยู่ลากยาวโต้รุ่งเลยก็ได้ก็ไม่ขัดศรัทธากันนะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านไปอ่ะอันนี้ก็เป็นการพรีวิวคร่าวๆนะครับ ก่อนเกมกับแมนยูไนเต็ดนะครับ